ส่องเห็ดหลังบ้านมีเห็ดหรือเปล่า เห็ดขึ้นอีกหรือเปล่าเนาะ นะ เห็ดขึ้นอีกหรือเปล่าเนาะ มาส่องเห็ดมาส่องเห็ดจ้าโอ้โห ได้เห็ดแล้วอีกดอกหนึ่งนะคะ FC นี่เห็ดอีกดอกหนึ่งเด้อ โอ้โห เดี๋ยวดูสิ เผื่อเขาขึ้นอีกเนาะ ได้เห็ดดอกหนึ่งละ โอ้ทางนี้ก็มีนะคะไป เก็บเห็ดกัน อันนี้แก่แล้วนี่เห็ดแก่แล้วอันนี้ขึ้นกำลังขึ้นอยู่ นี่กำลังขึ้นไป นี่ได้สองดอกครับพี่น้อง ได้สองดอกนะ เพราะตรงนี้มันยังไม่ขึ้นเนาะ นี่ถ้าขึ้นมันก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้มีไหมตรงนี้มีไหม ตรงนี้มีไหมไม่มีค่ะอ่ะไม่มี ไป นี่ค่ะ อันนั้นเกแล้วเก็บไม่ได้ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอนเฟมิลี่นะคะ วันนี้ดีใจค่ะแดดออกแล้วนะคะ ลุงช่างบอกว่าเดี๋ยวจะไปต่อครัวให้ป้าดาแล้วเย้ นะวันนี้มีทีมช่างไฟ มาทำภารกิจอะไรเนาะวันนี้ โอ้เขาเรียกว่าต่อสายสามเฟสลงแล้วนะคะทุกคน
แล้วก็ใส่แร็กลงมาแล้วก็ดึงหัวมาเก็บขึ้นให้มันดี
ช่างทีมช่างมาดู
หัวบ่ให้มันจำกันอยู่นี่นะ
เอา ตัวนี้ตั้งแรกหนึ่งตั้งแรก
ทีมช่างก็จะทำการนำไฟสามเฟสลงนะคะเพราะว่าตอนนี้เรายังใช้
ไปตัดหุ้น
สายไฟนะ ที่มาตั้งแรกๆนะ
สรุปแล้วได้ตัดหมด
ตัดหมดเนาะ
ตัดปุ๊บมันจะดับหมด
ค่ะ เราต้องเอาคัทเอาท์ลงไหมหรือไม่
ได้ลงเลยครับ
อ๋อค่ะ นะ ทีมไฟก็มาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราต้องไปเอาคัทเอาท์ออกนะ FC เพราะว่าเพิ่นจะตัดไฟแล้วเด้อ หน้าบ้านเราตัดไฟแล้วนะคะ เรียบร้อย เพราะว่าเพื่อนจะเอาไฟเฟส3นะคะใส่ เปลี่ยนสาย ตัดไฟแล้วตัดไฟแล้วเด้อรีบตัดไฟใครมีคัดองคัดเอาอะไรก็เอาลงเด้อ
เอาคันเอาลงบ่
เอาคัดเอาลง
แต่ปลั๊กไฟเรียบร้อยแล้ว
ไปเอาคัดเอาลงแล้วเมื่อกี้ นี่ค่ะทีมช่างเนาะนะคะ
ยกเข้าไว้ที่เดิม
นะ ก็วันนี้ลุงช่างบอกว่าจะมาต่อครัวให้ป้าดา ป้าดาก็เขาเรียกว่ามาเก็บของเก็บป้าดายกก่อนนะ ยกไว้ทางนู้นด้วยไหมป้าดาไปตากแห้งนั้นน่ะตรงนี้ไว้เดินเด้เขาก็จะเอา
ฮะ
ไว้เดินตรงนี้น่ะ
นี่ไง
นี่จะยกไปไว้ตรงนู้นตากแดดนี่
เอาเปรี้ยวมันวางของนั่นของของมันน่ะ
ไหนไม่ใช่เรายกไปไว้ตรงนั้นก่อน
ก็พูดถึงว่าเปรี้ยวมันก็วางของวางอะไรอยู่นะ
ยกไปไว้นู่นแล้ว
เออของของมันนะ เดี๋ยวค่อยยกออกมาเดี๋ยวมันจะว่าเอาของของมันไม่มีที่วาง
ไปไหน นู่นแล้ว
ไม่เอาข้าวนี่แล้วเหรอ
บอก เรามาตากไฟตรงนี้ก่อน ทำงาน อันนี้ก็ต้องเอาออก ตัวเนี้ย
อ๋อ ไม่เอาออกมันก็ทำงานไม่ได้นะเนาะ
โอ้โหมีน้ำลอยด้วย
เออขวดก็เก็บไว้ให้เจ้า
เนาะอะไรมาใส่ ถุงอะไรเนี่ย ถุงอะไร ถุงขยะบอก
เออถุงขยะเขาเก็บเตาแก๊ส ใส่ได้
ขอให้เปล่าเรา
นะ หนักหนักหนัก
โอ้โห
โอ้ เอาใส่เลยถุงขยะ โอ้มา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 
เคลียร์พื้นที่ เคลียร์พื้นที่ก่อน ตาม ตาม ตามมาดูซิเหล็กไหนใช้ได้ไหม
เดี๋ยวอย่าเพิ่งมันใช้ได้อยู่หรอกพี่ หมุนดูดีๆกัน
โอ้กรรไกรตัดต้นไม้ก็อยู่กาแฟก็อยู่ปลาดาเอ้ย
เออนี่แหละยาย้อมผมเนี่ยค่อยหาอยู่ ค่อยว่าจะย้อมผม ก็หาอยู่ว่ายาย้อมผมค่อยเอาไว้ที่เลยเนาะ
อันนี้ไว้ใส่ขวดต่ออีก
ค่อยหายาย้อมผมอยู่นี่เจอแล้วนี่
เคลียร์พื้นที่รอช่าง
ว้ายหนักจังเลย มันโดนน้ำมันเลยหนัก
นะ ทำครัวก็มีสวนพริกสวนอะไรพร้อมเลยเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณ FC ท่านมากค่ะสวัสดี